กำลังจะบอกว่าวันนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะนี่เขาเปิดตัวแล้วเนี่ยนะฮะและที่สำคัญเนี่ยนะฮะกำลังจะมอบให้กับคนดูที่เห็นนี่คือ
ค่ะ ใช่ค่ะ นาฬิกาอัจฉริยะจากหัวเว่ยรุ่นใหม่ชื่อว่า HUAWEI Watch Fit ค่ะ
ที่สำคัญก็คือเขามีคอนเซปต์ของเขาด้วยเนี่ยนะครับสมาร์ทวอชสำหรับทุกคนเนี่ยนะฮะชูความโดดเด่นในแง่ของความแม่นยำในการวัดผลเก็บข้อมูลด้านสุขภาพมาพร้อมกับดีไซน์ทันสมัยใช่ไหมฝ้ายเป็นยังไงเอ่ย
ใช่ค่ะหน้าจอเขาเป็นหน้าจอแบบ AMOLED 1.64 นิ้วนะคะความชัดเนี่ย HD เหมาะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย
อ๋อ
คือออกกำลังกายทุกแบบเขาสามารถจะวัดอัตราได้เลยไม่ว่าจะวิ่งจะว่ายน้ำจะใช้พวกอุปกรณ์ในฟิตเนสก็สามารถปรับเปลี่ยนโหมดในการวัดนะคะตามอุปกรณ์หรือตามรูปแบบในการออกกำลังกายได้
อ๋อเหรอ นี่ มีโปรแกรมออกกำลังกายสูงสุด 96 โปรแกรม
ใช่ เยอะมาก
แบตเตอรี่ที่ใช้งานนานได้10วันนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือเขามีฟีเจอร์สุดพิเศษด้วยก็คือ
Animated Fitness Coach นะคะก็คือสอนออกกำลังกายบนหน้าจอคือเปิดขึ้นมาก็จะมีข้อมูลให้ว่าถ้าเลือกคอร์สออกกำลังกายแบบนี้เป็นคอร์สได้เลยเนี่ยค่ะอยากจะออกกำลังกายแบบไหนอยากจะวิ่งอยากจะอะไรก็จะมีข้อมูลมีคำแนะนำมีคือเรียกว่าทั้งเก็บข้อมูลแล้วก็มีข้อมูลสำคัญสำหรับคนที่ชอบการออกกำลังกายด้วย
อ๋อนี่ นี่มีให้เลือกถึง12คอร์สเลือกเรียนกันได้อย่างอิสระ
ค่ะ
แล้วก็วันที่เขาเปิดตัวพร้อมกันเนี่ยนะฮะคุณลิเดียสรันรัตน์แล้วก็สามีก็คือหนุ่มแมทธิวดีนมาร่วมทดลองประสิทธิภาพความล้ำสมัยของหัวเว่ย
อ๋อ
Watch Fit ด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดยทั้งคู่ยอมรับเลยเพราะทั้งคู่เนี่ยออกกำลังกายคุณลิเดียเนี่ยเราเห็นบ่อยมากว่าเธอชอบออกกำลังกายคุณแมทธิวดีนด้วยก็เช่นเดียวกันมันมีประโยชน์อันหนึ่งนี่ฉันก็ควรจะต้องใช้
ใช่ ควรเลยค่ะ
มันจะวัดระดับความเครียด
ความเครียด
ฉันว่าใส่มันเต็มเลยอะเนี่ยนะฮะ
อาศัยเต็มแขนได้เลยค่ะ
<laughs> วัดระดับความเครียดคุณภาพการนอนหลับเนี่ยนะครับและที่สำคัญก็คือ
ค่ะ ลูกเล่นมากมายสำหรับไอ้เจ้าแกดเจิตตัวนี้เนี่ยนะคะคือเขาเรียกว่าในการแทร็กข้อมูลในชีวิตประจำวันนะคะเวลาเรานอนพอไหมระดับออกซิเจนในร่างกายเราเนี่ยมันน้อยเกินไปหรือมันเพียงพอหรือเปล่าสำหรับกิจกรรมที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับทางหัวเว่ยเนี่ยนะครับเผื่อใครสนใจสามารถสั่งจองได้ที่หัวเว่ย Online Store หรือร้านหัวเว่ย Brand Shop ทุกสาขาและตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการราคาเพียง
ค่ะ
3,499 บาท
สีนี้สวยเนี่ย
ถ้าเทียบกับคุณสมบัติของมันซึ่งมากมายทีเดียวและวันนี้เพื่อให้คนดูทุบโต๊ะข่าวมีสุขภาพดีด้วย
ใช่ค่ะ
และก็ได้เวลาเปลี่ยนนาฬิกาพอดีเลยนะฮะ
อันเก่าให้นะคะขอ
<laughs> คุณผู้ชมฮะที่เนี่ยแล้วสีเขาแล้วอยู่ข้างๆเห็นไหมฮะนี่สวยดีไซน์เขากดตรงนี้
อู้สวยเห็นไหม สวยมากค่ะ
เห็นไหมฮะนี่แล้วก็เปิดเครื่องแล้วสายของเขาจริงๆมันปรับหน้าจอเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วมันปรับได้
จนเป็นซิลิโคนด้วย
อะไรนะฝ้าย
เป็นซิลิโคนคือสามารถเปลี่ยนได้แล้วมันก็กันน้ำด้วยค่ะ
อ๋อนี่ เห็นไหมฮะที่อยู่หน้ากล่อง
ใช่ไหมสวยมาก
ในมือผมเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเนี่ยถ้าสำหรับคนรักสุขภาพก็คล้องแล้วก็ใส่แต่เขาไม่ได้ให้ผมนะฮะอันนี้มอบ1เรือนให้กับคนดูทุบโต๊ะข่าวเดี๋ยวนี้เบรกนี้ง่ายๆเลยอ๋อผมลืมให้ดูข้างหลังเห็นไหมฮะ
รอบไหม ไม่รอบ ทำไมคะ
ทั้งข้างหน้าและข้างหลังของเขาดีไซน์สวยเก๋
ใช่
เห็นไหมฮะนี่อ่ะผมปรับให้ดู
เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะคะ
นี่ นะฮะ
โอ
วันนี้ 1เครื่องครับผู้ชมฮะให้กับคนดูทุบโต๊ะข่าวแชร์ลิงก์ไลฟ์สดเนี่ยนะฮะ
้ ค่ะ
ณขนาดนี้เดี๋ยวนี้แล้วก็ไปที่หน้า
อืม
Facebook ของท่านเองแล้วก็เขียนข้อความว่าดูทุบโต๊ะข่าวรอลุ้นHUAWEI Watch Fit เนี่ยนะฮะแค่นั้นเองเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้เลยในเบรกนี้กลับมาฮะคุณผู้ชมฮะนอกจากวันนี้เรา
ค่ะ ค่ะ